ครับท่านผู้ชมครับ ช่วงครึ่งหลังนี้นะครับก็จะขอเชิญท่านแม่ทัพร่วมแสดงความคิดเห็นพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเมื่อสักครู่คุยเรื่องคำปฏิญาณตนของทหารใช่ไหมครับท่านจะเสริมอะไรหน่อยเกี่ยวกับคำปฏิญาณตนของทหารไหมครับ
ครับคำปฏิญาณตนของทหารก็คือเป็นรูปแบบหนึ่งในการสร้าง ความเป็นทหารนะซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึง นะ
ครับ
แต่ตะกี้เราก็พูด ถึงคนใช่ไหมคนเมื่อมาเป็นทหาร
ครับ
ก็ต้องมีการอบรมทั้งร่างกายและจิตวิญญาณจิตใจ
ครับ
ถ้าทำได้อย่างนี้ก็แล้วเมื่อคนมารวมกัน จำนวนมากก็กลายเป็นกองทัพ
ครับครับ
กลุ่มทหาร
ครับ
สำหรับประเทศไทยก็เราเรียกว่ากองทัพแห่งชาติใช่ไหม
ครับกองทัพแห่งชาติท่านครับผมขอหยุดตรงที่คำนี้หน่อยนะฮะกองทัพแห่งชาตินี่นะครับ กองทัพแห่งชาติจริงๆนะฮะจะต้อง รักษาผืนแผ่นดินเพื่อให้ประชาชนอยู่ร่มเย็นสงบสุขนี่คือหัวใจสำคัญหรือเปล่าครับท่านครับ
ก็ใช่คือกองทัพเราเรียกกองทัพแห่งชาติคือกองทัพไทยอะไรเนี่ยนะ Royal Thai Armed Forces เนี่ย หรือเรียกกองทัพแห่งชาติเนี่ย ก็คือรวมทั้ง กองทัพบกทัพเรือทัพอากาศ
ครับ
และบกทหารสูงสุด
ครับ
เป็นเรื่องของทหารทั้งหมดเป็นทหารทีนี้ว่า
ครับ
เมื่อเรามาพูดถึงทหารเรา เมื่อแล้วเราพูดถึงรัฐธรรมนูญมาแล้วเราก็ รู้ว่ากองทัพแห่งชาติหรือทหารเนี่ยตามรัฐธรรมนูญมีหน้าที่อย่างไรบ้าง ซึ่ง
ครับ
นำไปสู่ว่าทหารจะต้องทำอะไรบ้าง หน้าที่ตามรัฐธรรมนูญของทหารคือหนึ่งสั้นๆง่ายๆคือป้องกันประเทศที่กำหนดไว้สองพัฒนาประเทศ
ครับ
แล้วมีการรักษาสถาบันอะไรก็มี
ครับ ครับ
ย่อยๆอยู่ในรัฐธรรมนูญนั่นนะแต่
ครับ
พูดสั้นๆง่ายๆคือหนึ่งป้องกันประเทศสองพัฒนาประเทศ
ครับ
ทีนี้มันเป็นหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญทีนี้ทหารจะต้องมีหน้าที่แฝง หน้าที่ตามจารีตประเพณีอีก
ครับ
ซึ่งอันนี้คือเรื่องของจิตใจจิตวิญญาณนะ มันอาจจะไม่กำหนดในรัฐธรรมนูญแต่ทหารต้องมีความรู้ต้องรู้ตัวตนของตัวตนว่า นอกจากหน้าที่ต้องทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญแล้วจะต้อง ทำหน้าที่ ตามจารีตประเพณี
ครับ
ด้วยจิตสำนึก
เรี
หรือ ด้วยภารกิจแฝงแต่ทหารเขาเรียก
ยกว่าปลูกฝังอุดมการณ์ใช่ไหมครับท่านนะ
ครับ ก็ อยู่ในเรื่องทั้งนั้นแหละเพื่อ หน้าที่จะตามจารีตประเพณีคือปกป้องคุ้มครองชาติศาสน์ กษัตริย์และประชาชน
ครับ
ซึ่งในรัฐธรรมนูญอาจจะไม่บ่งชัดอย่างนั้น นะอันนี้ ก็จึงเกิดคำขวัญขึ้นว่า แถวหน้ากองทัพบกว่า ชาติศาสน์ กษัตริย์ประชาชนเป็นหน้าที่
ครับ
นะ
ครับ
เพราะนั้นทีนี้เมื่อท่านกำหนด หน้าที่ ด้วยจิตสำนึกอันนี้แล้ว สิ่งที่ท่านเขียนนะทหารที่เขียนไว้หน้ากองทัพบกหรือหน้า หน่วยสำคัญสำคัญนะชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนท่านได้ปฏิบัติ แล้วหรือยังจึงเป็นคำถามว่า
ครับ
ท่านเป็นทหารอาชีพหรืออาชีพทหารกันแน่
ครับท่านปฏิบัติไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ท่านปฏิบัติหรือท่านยังไม่ปฏิบัติเลยเพียงแต่เขียนสวยๆแล้วก็
ครับ
เสียค่าทำป้ายหลายแสนบาท ซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์
ครับ
ขึ้นทำให้คนเขาวิพากษ์วิจารณ์ ผมซึ่งเป็น
ฮะ
นายทหารนอกราชการเกษียณแล้วก็มีความรู้สึก
ครับ ครับ
ไม่สบายใจก
ครับ
็ต้องนำมาพูดเหมือนกัน
ครับ
ว่า เราจะต้อง ปฏิบัติ
ครับ
ในเรื่องชาติอย่างไร ซึ่งเราได้รับการซึ่งเราจะพูดถึงการอบรมว่า
ที่
นะหรือศาสนาอย่างไรหรือ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างไรและต่อประชาชนอย่างไร
ครับ
เราจึงเป็น ผู้นำทางสังคมนะครับ
ครับที่ท่านพูดว่ามีคำถามกลับว่าท่านปฏิบัติแล้วหรือยังหรือเป็นแค่หน่วยงานต่างๆนะครับไม่ได้พูดถึงเฉพาะทหารนะครับหลายๆหน่วยงานหรือเป็นแค่คำ โฆษณาประชาสัมพันธ์หรือโฆษณาชวนเชื่อไปวันๆหรือไม่นะครับครับ
ก็นั้นแหละก็เป็นคำถามทุกอย่างเพราะเราจะ
ครับ
นำไปสู่คำว่าหน้าที่ไง
ครับ
หน้าที่ตามรัฐธรรมนูญรัฐบาลก็มีหน้าที่ใช่ไหมกำหนดในรัฐธรรมนูญเลยสสก็มีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
วุฒิก็มีหน้าที่ทุกคนมีหน้าที่ ชนชาวไทยก็มีหน้าที่แต่ ได้ทำหน้าที่กันหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมได้ทำหน้าที่กันหรือเปล่า หน้าที่ไม่ ที่ไม่กำหนดในรัฐธรรมนูญก็เป็นหน้าที่ ตามจารีตประเพณี หน้าที่พ่อต่อลูก แม่ต่อลูก
ครับ ครับ
ลูกต่อพ่อต่อแม่นั่นก็เป็นเรื่องของ การอบรมทางด้านจิตใจอ่ะใช่ไหมใช่ไหมคุณ
ครับ
พัชระเพราะนั้นอันนี้
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงใครไปเฝ้าก็ตามท่านก็จะพูดถึงให้ทุกคนทำหน้าที่ตลอด ไม่ว่าท่านผู้พิพากษาทั้งหลายคณะ
ครับ
รัฐบาลทุกคณะทุกครั้งท่านก็เป็นคนบอกให้
ครับ
ทุกคนทำหน้าที่นะ
ครับ
ซึ่งผมได้นำเอาคำกล่าวของ
ครับ
นายกเชอร์ชิลของประเทศอังกฤษเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหม
ครับครับ
เยอรมันได้ยึดฝรั่งเศสได้ยึดยุโรปได้หมดแล้วเหลือแต่เกาะอังกฤษ
ครับ
กำลังจะข้ามฟากไปยึดเกาะอังกฤษ นายกเชอร์ชิลพูดเพียงสั้นๆว่าขอให้คนอังกฤษได้ทำหน้าที่ แค่นั้นเอง
ครับ ครับ
คนอังกฤษ ทุกคนก็ลุกขึ้นทำหน้าที่ของตัวอย่าง เต็มที่ก็สามารถชนะสงครามได้
ครับท่านครับผมจะขอพูดถึงหลักสูตรของทหารนะครับ ท่านคิดว่าควรจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่มหลักสูตรทางทหารนะครับอาทิเช่นนะฮะปรัชญาการเมืองการปกครองหรือว่าจิตวิทยาหรือว่าเรื่องการทูตเพิ่มเติมหรือว่าการพัฒนาประเทศนะครับหรือว่าการบริหารเพิ่มเติมจากหลักสูตรปัจจุบันอีกไหมครับ
คือในปัจจุบันหลักสูตรเขาหลักสูตรปัจจุบันโดยเฉพาะ ทหารผมจะพูดถึงโรงเรียนนายร้อยนะก็คล้ายๆกันนะโรงในเรือหรือในเรืออากาศโรงเรียนนายร้อยก็เอาหลักสูตรอันนี้ก็มาจากโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์ของ
ครับ ครับ ครับ
ประเทศสหรัฐ สมุนไพรสมัยที่ผมเรียนหรือเราเรียนภาษาอังกฤษกันเลยนะ ตำราเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดยกมาเลยไม่มีการแปลก็ต้องมานั่งแปลนั่งค้นคว้านั่งเปิดดิกชันนารีกัน
ครับ
มันค่อนข้างจะยาก ทีนี้ว่า หลักสูตรในร้อยนี้ก็เรียนทั่วไป เป็นพื้นฐาน
ครับ
โดยเฉพาะอย่างของเวสต์พอยต์นี่เขาเรียนเป็นพื้นฐานเขาพร้อมที่จะไปเรียนต่อเป็นต่อปริญญาโท แต่ของเราส่วนมากก็ไม่ได้คิดว่าต่อปริญญาโทหรืออะไร
ครับ
นอกจากปริญญาโทเพิ่งมาเพิ่มเติมในโรงเรียนเสนาธิการใช่ไหมก็ออกมารับราชการก็ มีโรงเรียน ผู้หมวดโรงเรียนผอร้อยหลักสูตรชั้นนายร้อยหลักสูตรชั้นนายพัน หลักสูตรเสนาธิการโรงเรียนเสนาธิการหลักสูตรนายทหารชั้น โรงเรียน วิทยาลัยการทัพบกจนถึงวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรซึ่งก็เป็นขั้นตอนการเรียนของทหารทั้งนั้น ทหาร จะมีขั้นตอนการเรียนตลอด เพราะทหารเนี่ยไม่เหมือนชาวบ้านธรรมดาทหารมียศ
ครับ
ใช่ไหมเพราะ
ครับ
เราเป็นผู้ถืออาวุธ
ครับ
ผู้ถืออาวุธแล้ว สังคมในสังคมนั้นๆเขาให้เกียรติจึงมียศข้างหน้าพอ นายกเมื่อสมัครเป็นพลทหาร ก็เป็นเรียกว่าพลทหารก แล้วถ้าสอบเป็นนายสิบก็สิบ ตรีสิบโทสิบเอก นะ จ่าตรีจ่าโทจ่าเอกร้อยตรีร้อยโทร้อยเอก
ครับ
พันตรีพันโทพันเอกแล้วก็พลตรีพลโทพลเอกซึ่งมียศนำหน้าเป็นการให้เกียรติ
ครับ ครับ
แล้วมียศนำหน้าจนตาย จากโลกนี้ไปเพราะนั้นเขาให้เกียรติเราทหารก็ต้องมีความสำนึกว่าการที่เขาให้เกียรติเขา เราต้องเป็นคนดี ใช่ไหมเราต้องเป็น
ครับ
ปฏิบัติหน้าที่อย่าง เคร่งครัดตามรัฐธรรมนูญและตามหน้าที่ตามจารีตประเพณีที่ผมได้กล่าวขึ้นด้วย
ครับ
ต้องมีความสมบูรณ์
ครับ
ทีนี้ว่า ไอ้การที่ว่าจะต้องปรับปรุงโรงเรียน หลักสูตรโรงเรียนหรือเปล่ามันไม่ถึงกับนั้นแต่ต้องทบทวน
ครับ
เพราะผมได้เรียนแล้วว่า
ครับ
ทางร่างกายโอเคในขณะนี้ผู้ที่จบจาก เป็นนายทหาร
ครับ
ว่าที่ร้อยตรีร้อยเรือตรีเรืออากาศตรีก็โอเคแหละแต่ทางด้านจิตใจเราไม่รู้
ครับ ครับ
ทางด้านจิตใจมันมาสะท้อนให้เห็นว่าพฤติกรรมของทหารในการที่เองประกอบอาชีพทหารตั้งแต่ว่าที่ร้อยตรีจนถึงเป็นพลเอกเนี่ยเองเป็นคนดีหรือเปล่าได้มีจิตใจที่ดีไหมได้ปฏิบัติตามคำปฏิญาณหรือเปล่าได้เป็น นายทหารหรือกลุ่มทหารที่คนเขา นับถือไหมเขา respect หรือเปล่าเขายกมือไหว้ไหมหรือเขาเห็นหน้าแล้วเขาเดินหลีกหนีเขาไม่อยากจะมองอะไรเนี่ยเราต้องมาทบทวนตัวเองเพราะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมาก
ครับ ครับ
ทีนี้เราจะพูดถึงว่า เรื่องจิตใจเป็นเรื่องสำคัญทีนี้ว่าการที่เป็นทหารอาชีพนี่สิ่งสำคัญก็คือ มีอุดมการณ์ในตัวเองทีนี้ เราจะสร้างปลูกฝังอุดมการณ์ให้เป็นทหารอาชีพได้อย่างไรนี่เป็นเรื่องสำคัญอย่างมาก
ครับท่านครับการปลูกฝังอุดมการณ์นะครับผมเชื่อว่าหลักสูตรนะครับ ของนักเรียนนายร้อยเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับรองลงไปก็คือรุ่นพี่หรือครูบาอาจารย์ผู้สั่งสอนเมื่อจบออกมาแล้วผมยังเชื่อว่าผู้บังคับบัญชาที่เป็นผู้นำนะฮะจะต้องนำให้ถูกทางนะครับถ้าเกิดนำผิดทางนะครับเพื่อที่จะแสวงหาอำนาจให้แก่ตนหรืออะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันก็จะพัฒนาได้ช้านะครับคำพูดที่สำคัญที่ท่านพูดอยู่เสมอ ทหารต้องเสียสละใช่ไหมครับ
ก็อันนั้น ก็เป็นเรื่องของอุดมการณ์ใช่เป็นเรื่องของอุดมการณ์ทีนี้ในการปลูกฝังอุดมการณ์ของทหารเนี่ย
ครับ
ก็มีขบวนการในการสร้างให้ทหารมีอุดมการณ์
ครับ
มันเป็นมีขบวนการมีขั้นตอนนะมีว่าในการสร้างทหารให้เป็นทหารอาชีพหรือทหารของแผ่นดินนี่จะต้องทำยังไงมีขบวนการคือ สร้างทหารให้มีอุดมการณ์ ให้มีจิตวิญญาณ การที่สองก็จิตวิญญาณและความเชื่อในกิจการทหาร
ครับ
เพราะฉะนั้นการปลูกฝังอุดมการณ์ในการเป็นทหารคือขบวนการในการสร้างให้ทหารมีอุดมการณ์หนึ่งสองให้มีจิตวิญญาณและให้มีความเชื่อในกิจการทหารในอาชีพของตัวในกิจการของตัวในกองทัพนะในกองทัพบกทัพเรือทัพอากาศเนี่ย ว่า มีอุดมการณ์มีจิตวิญญาณและมีความเชื่อในตัวเองเพื่อนำไปสู่ การปฏิบัติ หน้าที่ในการป้องกันประเทศและพัฒนาประเทศนอกจากนั้นก็ปฏิบัติตาม
ครับ
จารีตประเพณีซึ่งไม่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญหรือไม่บ่งไว้นะครับอันนี้ทีนี้ว่าคำว่าอุดมการณ์นะ ของการเป็นทหารอาชีพนี่คืออะไร อุดมการณ์ของผู้ที่เป็นทหารอาชีพคืออุดมคติอันสูงสุดที่จูงใจให้ทหารผู้ที่มีหน้าที่ในเรื่องรบเราก็บอกว่าทหารก็แปลว่าผู้ทำการรบใช่ไหม
ครับ
เพื่อการเลี้ยงชีพบรรลุถึงคือบรรลุถึงเป้าหมายที่ตัวเองมาเพราะ เด็กหนุ่ม อายุ14 15 นุ่งกางเกงขาสั้น
ครับ
ไปสมัครเป็นนักเรียนเตรียมทหารหรือนักเรียนเตรียมนายร้อย
ครับ
ในเรืออากาศเนี่ยใช่ไหมทุกคนก็มีความตั้งใจที่จะ มาเป็นทหารของชาติ
ครับ
แล้วก็ไปสอบแข่งขันกัน
ครับ
ซึ่งจำนวนหลายหมื่นแล้วเอาก็เพียงไม่กี่ร้อยคนก็ได้กลั่นกรองมาแล้วทุกคนก็มีอุดมการณ์ที่จะเป็นทหารของชาติที่จะ จบจากนายร้อยเป็นว่าที่ร้อยตรีจะต้องมีเครื่องแบบต้องมียศนำหน้าอะไรเนี่ย
ครับ
ในชั้นต้นแต่เมื่อโรงเรียนนายร้อยเมื่อเข้าไปเรียนโรงเรียนนายร้อยในเรืออากาศตั้ง7
ครับ
ปี แล้วเมื่อออกมาแล้ว มันก็ต้อง มันน่าจะเป็นนายทหารที่ดีที่มีอุดมการณ์พอสมควร แต่ ไอ้ product เหล่านี้หรือไอ้ผลผลิตเหล่านี้ ในปัจจุบันค่อนข้างจะน่าห่วง เพราะ ขาดในเรื่อง ความเสียสละความกล้าหาญ
ครับ
ในการดำเนินการ ต่อชาติบ้านเมือง
ครับ
ในบางครั้ง
ครับที่
ซึ่งนำไปสู่คำว่า ถ้าชาติวิกฤตทหารเท่านั้นที่จะนำชาติออกจากวิกฤตได้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ครับ ครับที่ท่านพูดถึงนะฮะว่าทหารนะฮะ ทำหน้าที่กันหรือยัง ผม เข้าใจว่านะฮะทหารบางสถานการณ์ของบ้านเมืองนะครับ บางครั้งทหารก็จะต้องทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าการเมืองหรือเกิด วิกฤตขึ้นมา ทหารก็จะต้องทำหน้าที่อีกอย่างใช่ไหมครับ
ก็ลักษณะคือทหารก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่านำไปสู่ปรัชญาว่าทหารคือผู้ถืออาวุธแล้วก็ผู้ถืออาวุธก็คือผู้ถืออำนาจรัฐเพราะนั้นอำนาจรัฐจริงๆใน